เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูผักที่เราสั่งไปนะครับ เป็นเมล็ดผัก โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับนี่อ่ะอันแรกครับ
หอมแบ่ง
หอมแบ่ง
ข้าวโพด
โพดนะ
ฟักทอง
เหมือนจะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ
กวางตุ้ง
นี่ฟักทอง
กวางตุ้งหอม
คะน้าเห็ดหอม
เฮ้ยมีบวบด้วยปลูกบวบให้หน่อยนะ
มีบวบ เอ๊ะเมล็ดบวบมันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยแมงลัก
นี่บวบครับ
กะเพรา
มะเขือเปราะ กะเพรา
ชุนฉ่าย เป็นยังไงวะ
อันนี้ชุนฉ่ายไม่รู้เหมือนกันนะ
มะเขืออะไรกะ ฟักทอง
โอเค นี่นะครับ บรรดาผักทั้งหลายเนี่ย
ปลา
ที่เรา สั่งมานะเดี๋ยวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแยกกันอีกทีนะว่ามี กี่ชนิดมีเท่าไหร่กันบ้างนะนี่เราสั่งมาเยอะแยะมาก ตอนนี้เราก็จะมาลองเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะเป็นเพาะในกระดาษทิชชู่นะชุบน้ำนะครับเป็นวิธี การเพาะ ให้มันติดรากนะครับ ส่วนเมล็ดที่เราจะเพาะก็ อาจจะเป็น ผักประเภทสลัดนะครับนี่ก็จะเป็นสลัดแก้วนะ แล้วก็ red oak mini cos นะครับนี่ แล้วก็ red mini cos แล้วก็ red chorus เป็นกวางตุ้งนะครับนี่เอาออก โอเคมองไม่เห็นไปละ นี่นะวิธีการเพาะ แล้วก็จะ นำเมล็ดนะครับมาวางที่ทิชชู่เปียกน้ำเนี่ย เพื่อให้เขาติดรากนะเขาติดรากเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่เป็น ถังโฟมนะครับ เพื่อให้เขา งอกรากได้สะดวกมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราต้องเพาะให้มันขึ้นรากก่อน ให้มันติดรากก่อนนะ
เราจะลองตู้เย็นไว้คืนหนึ่ง
เสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เพื่อว่ามันจะได้เป็นไอศครีมให้เราได้กินกันนะ <laughs> นะเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับไอแบบนี้ใช้เวลากี่วัน
ขึ้นรากเหรอ สอง
2 วันก็ติดรากแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า
ถ้าเราทำสำเร็จ
เรามาดูกันนะว่า มันจะติดรากไหมนะ2 วันครับโอเคครับ ครับเดี๋ยววันนี้นะจะมาเปิด เมล็ดผักที่เราเพาะไว้นะครับ ที่เราเพาะไว้ในตู้เย็นนะเมล็ดผักตัวเนี้ย เราเพาะไว้ยังไงบ้างนะ
เราแช่ตู้เย็นไว้1 คืนแล้วก็เอาตั้งไว้ข้างนอกคืนนึง
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองเปิดดูสิ โอ้โห ก็มีเม็ดอะไรบ้างเนี่ย
Green oak red oak mini cos แล้วก็อะไรวะ red cos
ต่อไปเราก็จะนำเมล็ดเนี่ยเข้ามาที่ ฟองน้ำ เพื่อจะให้เขา ออกรากอีกต่อนึงนะครับ ในระยะตรงนี้เราใช้เวลาฟักกี่วันนะถึงออกใบอ่ะ
4-5 วัน
ประมาณ 4-5 วันก็จะออกเป็นใบนะครับเราก็มาดูกันก็เสร็จละ เราก็จะทำแบบประมาณนี้เลย ตัวเนี้ยเราก็จะแช่น้ำไว้ด้วยนะครับนี่ เพื่อให้เขางอกรากได้สะดวกขึ้นนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อนะอีก7วันนะครับ ก็สำหรับ คืนแรกนะครับจากที่ว่า เราเอาเมล็ดลงไปที่โฟมนะ เมื่อวานก่อนนี้
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ ก็เห็นได้ว่าคืนเดียวนะครับเนี่ย เห็นไหมว่า เขา แตกใบขึ้นมาแล้วล่ะนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรดน้ำใหม่
พวกนี้เป็น ผักประเภทสลัดนะพวก green oak red oak พวกนี้ครับ ทิ้งไว้1คืนนะนี่เห็นไหม เขาว่าเท่าไหร่นะ2คืน
ฮะ
ที่ว่ามันจะงอกเป็นต้นใหญ่เลยอะ
อาทิตย์หนึ่งมันก็ยังไม่ใหญ่มากหรอก
อ๋อ นี่ครับ โอเคครับประมาณนี้นะ ก็ ต้นออกแล้ว โอเค ครับก็สำหรับวันนี้เป็น คืนที่3นะจากที่เราเอาลงโฟมนะครับนี่ เห็นไหม ตอนนี้ เริ่มที่จะเป็นต้นอ่อนแล้วนะครับเนี่ยเริ่มมีใบละ
มันยืดรับแสง
ฮะ
มันยืดเนี่ยมันยืดแสงมาหรือเปล่า
อ๋อ โอเคครับนี่นะคืนที่3ครับเช้านี้เราก็ ตื่นมา ดูเมล็ด ผักของเรานะครับ เช้านี้ก็เป็น คืนที่4นะครับที่ว่า เราได้เอา เมล็ดผัก ลงไปไว้ใน ฟองน้ำนะครับ สำหรับคืนที่4นี้ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า เมล็ดผักของเราก็ได้งอกใบออกมา แทบจะทุกต้นแล้วนะ นี่เป็นไง ก็เดี๋ยวรออีก3วันนะครับก็จะ นำลงเป็น ภาชนะของ เดี๋ยวรออีก3วันนะครับ ก็จะครบกำหนดนะ นี่สวยไหม ประมาณนี้นะ